คุณผู้ชมครับนี่คือสถานที่สร้างวิหารโพธิสัตว์กวนอิมสูง 9 เมตร ประดับด้วย เป็นองค์ทองเหลืองนะครับ ประดับด้วยเพชรแท้นะครับผมแล้วก็นี่คือตึกวิหารนะครับ ที่เราจะสร้างอยู่ณขณะนี้นะครับ แล้ววันนี้ริวจะพาทุกคนมาดูนะฮะนี่เขากำลังตอกเสาเข็มอยู่เลยครับ นะฮะเสาเลิกเสาหมุดเราได้ขึ้นแล้วนะครับ ผมว่ามีการก่อสร้างเกิดขึ้นจริงนะฮะ ครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการตอกเสาแล้วนะฮะ ครับผมเพื่อที่จะรอการก่อสร้างนั่นเองครับ ซึ่งการตอกเสานี้นะครับ ผมก็จะอยู่ในลำดับตำแหน่งที่เห็นด้านกำแพงนี้นะครับ ผมไล่ตามตัวเลขนะครับ เมื่อคุณผู้ชมมาเที่ยวก็จะเห็นเวลาไปยืนด้านบนนะครับ จะเห็นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ สูงเลยเทพเจ้ากวนอูขึ้นไปอีก3 เมตรครับ ครับผมก็เป็นการยืนยันนะครับว่าเราสร้างจริงนะครับผมและหวังว่าทุกคนจะแวะเวียนมาเที่ยววิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับ